Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:40 น.ค่ะ ช่วงแรกวันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมเพื่อสังคมของศิลปินสาวอารมณ์ดี ลูลูที่ควงคู่หูสาวสวยรวยอารมณ์ขัน ลาล่า มาร่วมกันทำบุญวันเกิด เลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่น้องๆที่บ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo หนึบเหนือชั้น มั่นใจทุกการทรงตัว สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำดื่มสุเพิร์บ เป็นศิลปินอีกหนึ่งคู่ที่ชอบทำบุญสม่ำเสมอเลยนะคะสำหรับลูลูและลาลาคู่หูดูโออาสยาม แต่วันนี้พิเศษค่ะ เพราะถือโอกาสมาทำบุญวันเกิดของสาวลูลูไปในตัว ซึ่งก็ได้มามอบความสุขกันที่บ้านพักฉุกเฉินดอนเมือง หรือสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศซึ่งที่นี่เป็นที่พักพิงชั่วคราวทั้งทางกายและใจให้แก่ผู้หญิงและเด็กที่เดือดร้อนประสบปัญหาครอบครัวนั่นเองค่ะซึ่งนอกจากสาวลูลูจะควงดูโอคู่ซี้อย่างลาล่ามาสร้างความสุขกันด้วยแล้ว ก็ยังมีน้องๆศิลปินจากค่ายอาสยามมาสมทบความสนุกและร่วมทำบุญกันอีกด้วย มีทั้งกิจกรรมร้องเล่นเต้นด้วยความสนุก รวมไปถึงการเลี้ยงอาหารกลางวันที่จะทำให้ทุกคนได้อิ่มท้องกับอาหารที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ด้วย ปิดท้ายด้วยการร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ให้กับสาวลูลูพร้อมเค้กสวยงามจากทางผู้บริหาร งานนี้ศิลปินสาวติดตลกอย่างลูลูก็ออกอาการซึ้งดีใจค่ะ แถมยังได้รับพรจากทุกๆคนในงานยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียว
ขอบคุณทุกคนเลยที่มาร่วมวันนี้ก็มาทำที่ บ้านฉุกเฉินดอนเมืองค่ะ มามอบความสนุกแล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆ แล้วก็พี่ๆที่อยู่บ้านฉุกเฉินที่นี่ค่ะ
จริงๆดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งนะคะได้มาร่วมบุญทำบุญวันเกิดพี่ลูลูครบเท่าไหร่นะคะ39ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
คือเราทำกันมาเรื่อยๆทุกๆปีเลยค่ะและปีนี้เราก็มาทำที่บ้านฉุกเฉินก็ดีใจนะคะแล้วก็ดีใจด้วยที่น้องๆมาร่วมอีกหลายๆคนเลยก็เราสามารถเราช่วยเหลือตัวเองได้เราก็อยากให้ความรักแล้วก็ความอบอุ่นแล้วก็ช่วยเหลือให้กับคนอื่นได้รับบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
มาต่อกันที่ช่วงข่าวดีมีให้ดูนะคะ วันนี้เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวการจัดงานเกษตรแฟร์และวันเกษตรศาสตร์ประจำปี 2559 ค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย Toyota Corolla Altis So Excited ข่าวดีมีให้ดูวันนี้เราไปกันที่งานแถลงข่าวเกษตรแฟร์ประจำปี 2559 ค่ะ งานวันเกษตรศาสตร์เขียวขจีทำดีทั่วแผ่นดินและวันคืนสู่เหย้าซึ่งงานนี้มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รังสรรค์ปิติปัญญารักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และประธานคณะกรรมการดำเนินงานจัดงานเกษตรแฟร์เป็นประธานเปิดการแถลงข่าวโดยมีนายสกลมงคลธรรมากุลนายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมแถลงชี้แจงรายละเอียดของการจัดงานค่ะโดยเกษตรแฟร์ในปีนี้ใช้ชื่องานว่าเกษตรศาสตร์นำไทยสู่ภัยแล้งเนื่องจากน้ำในเขื่อนส่วนใหญ่ของประเทศลดลงเป็นอย่างมากทางศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงรวมพลังร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสาธารณกุศลและยังมีการนำสินค้าลดราคาเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ที่ว่าช็อปช่วยชาติอาทิข้าวไทยพลังใจสู่ชาวนาและสินค้าเพื่อการเกษตรอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีสินค้าจากทางมหาวิทยาลัยที่จัดจำหน่ายเอง เช่นนมวัว เนื้อโคขุนและสินค้าอื่นๆเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้คณะสัตวแพทยศาสตร์ได้จัดการแสดงและประกวดสัตว์เลี้ยงเพื่อเป็นสีสันของงานในครั้งนี้ และยังมีการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสุนัขและแมว ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2559 ทั้ง 4 โรงพยาบาลสัตว์ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่ เหมือนเช่นทุกปีนะครับ ซึ่งจะมี หลายโซนนะครับที่เป็นเรื่องของ การจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรนะครับแล้วก็ถือเป็นโอกาสในเป็นช่องทางจัดจำหน่าย และเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรด้วย ส่วนที่2ก็จะเป็นงานวิชาการนะครับอยู่ที่อาคารจักรพันธ์อันนี้ก็จะเป็นการแสดงนวัตกรรมหรืองานวิชาการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานเกษตรแฟร์ประจำปี 2559 ก็สามารถมาร่วมงานกันได้ในวันที่ 29 มกราคม ถึง 6 กุมภาพันธ์ และงานวันเกษตรศาสตร์ครบรอบ 73 ปี จัดในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ส่วนงานคืนสู่เหย้าเป็นอีกหนึ่งงานที่ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้มาพบปะกันในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ กิจกรรมดีๆอย่างนี้นิสิตนักศึกษาทั้งศิษย์เก่าและนิสิตปัจจุบันไม่ควรพลาดนะคะ
ในงานเกษตรแฟร์ทางมหาลัยเราจัดโซนให้กับทางสมาคมนิสิตเก่า เพื่อจะได้เชิญชวนเครือข่ายนิสิตเก่าร่วมกันออกบูธนะครับจำนวน 37 บูธในโซน L ซึ่งเราก็ได้เชิญชวนนิสิตเก่านะเครือข่ายนิสิตเก่ามาช่วยกันนะครับภายใต้รูปแบบของงานเกษตรศาสตร์นำไทยสู้ภัยแล้ง
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ช่วงนี้ได้เวลาไปติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬากันบ้างกับ Sport Hotline ค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ศึกลูกหนังของเมืองไทยในเวลานี้เป็นช่วงปิดฤดูกาล แต่หลายทีมก็เริ่มกลับมาทำการอุ่นเครื่องกันไปแล้ว โดยอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจนั่นก็คือศึกปรีซีซั่นคัพ 2016 ซึ่งจัดขึ้นโดยบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดค่ะ โดยรายการนี้มี 6 สโมสรชั้นนำเข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วย เมืองทองยูไนเต็ด บางกอกกลาส FC BEC เทโรศาสนะ การท่าเรือ FC เชียงรายยูไนเต็ดศรีสะเกษ FC มาประชันฝีเท้าก่อนเปิดฤดูกาลเพื่อชิงเงินรางวัลรวมกว่า 2 ล้านบาทค่ะ ซึ่งการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น 2 กรุ๊ป กรุ๊ปละ 3 ทีม แข่งแบบพบกันหมด แล้วนำทีมที่มีคะแนนที่ดีที่สุดมาชิงชนะเลิศ โดยมีตารางการแข่งขันดังนี้ค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนทีมบอลมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ โดยเฉพาะในประเทศเนี่ยเราเข้าไปมีส่วนร่วมในการสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นทีมในแต่ละดิวิชั่นนะครับดิวิชั่น1ดิวิชั่น2แล้วก็รวมไปจนถึงไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะทาง ทางสิงห์เองได้พยายามทำมาก็เป็นเวลา 3-4 ปีละกว่าจะรวบรวมทีมที่เราเป็นพันธมิตรมาเตะกันได้นะครับ การที่เรามี Leo Pre-Season Cup ใน 2016 เนี่ย เรามีเพื่อที่ว่าเราต้องการจะให้ความสำคัญกับทีมซึ่งเราสปอนเซอร์อยู่นะครับ สนับสนุนอยู่ให้เขาได้มีโอกาสได้พัฒนานะครับ แล้วก็ได้ฝึกฝน แล้วก็ได้เตะจริง ก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเปิดนะครับ แล้วคิดว่าการที่เรามี Pre-Season Cup แบบนี้เนี่ยจะทำให้ผลงานของทีมต่างๆนะฮะแต่ละสโมสรที่เราเข้าไปมี การสนับสนุนอยู่เนี่ยมีผลงานที่ดีได้นะครับ ทางสิงห์เองต้องการจะพัฒนานะครับ หรือเป็นส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะส่วนเล็กส่วนน้อย เพื่อที่จะพัฒนาและสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยนะครับ ให้ไปเป็นที่รู้จักดีทั่วโลกให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ นั่นคือวัตถุประสงค์หลักของทางสิงห์อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ยึดติดแค่ว่าเป็นกีฬาฟุตบอลอย่างเดียวนะครับ ในกีฬาหลาย ๆ ประเภทเราก็ช่วยเหลือมาตลอด
มาต่อกันที่กิจกรรมแรลลี่การกุศลปันน้ำใจแด่ผู้ยากไร้ในชนบทครั้งที่ 5 จัดโดยชมรมเต็มใจให้ โรงเรียนอุดมศึกษาลาดพร้าว ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด โดยใช้เส้นทางจากกรุงเทพอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งออกสตาร์ทกันที่บริเวณโรงเรียนอุดมศึกษา โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์อุดมวัชรสกุณี อดีตรองอธิบดีกรมสามัญศึกษา และรองศาสตราจารย์เกษมศรีวัชรสกุณี ผู้บริหารโรงเรียนอุดมศึกษา พร้อมด้วยคุณสุภชัยเอื้อรือชา ประธานจัดการแข่งขัน ให้เกียรติกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม และตีธงปล่อยรถ โดยใช้เส้นทางจากกรุงเทพผ่านจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม เลี้ยวซ้ายแยกวังมะนาว มุ่งหน้าสู่อุทยานบ้านดินเขากลิ้ง และไปสิ้นสุดที่แก่งกระจานริเวอร์รีสอร์ทจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งตลอดเส้นทางผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะได้ร่วมเล่นเกมต่างๆ อาทิเกมตกปลา ซึ่งก็สร้างความสนุกสนานและเป็นกันเองตลอดการแข่งขัน ส่วนผลการแข่งขันก็ปรากฏว่า ชนะเลิศได้แก่ทีมสตรองคว้าถ้วยรางวัลเกียรติยศไปครองได้สำเร็จค่ะ โดยรายได้ทั้งหมดจะนำไปมอบเป็นทุนอาหารกลางวัน และจะซื้ออุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาให้กับบ้านเด็กรามอินทราและโรงเรียนราชานุกูลต่อไปค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ 9:40 น.วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง